โอ้ย ฮ้อน นั่งกินข้าวอยู่ระเบียง ไคแน่ เย็นแน่จักหน่อย สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปอนด์ค่ะ มาค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกัน บัดทีนี้มีต้นบักหุ่งอยู่หลังห้อง ตำซุมื้อเลยบาดนี้ <laughs> ตำแต่บักหุ่งบาดนี้ พอดีบ้านเช่าเพิ่นมีต้นบักหุ่งไว้ให้ต้นหนึ่ง ก็สูงสูง มาใหม่ต่อกันเอา บักหุ่งกรอบดีคัก ผักกระถินก็อยู่เลาะฮั้ว บ่อึด กระถินริมรั้วก็มีให้กิน มะละกอก็ปลูกไว้ให้ คือแม่นคนมาเช่าอยู่ก่อนน่ะ คือเขาเจ้าปลูกไว้ บักหุ่ง มันให้ทางคือสิหลายปีแล้วบักหุ่ง มันต้นใหญ่แล้วก็สูงสูง แม่เวียงอันแต่น้อยๆ จำความได้ว่ายายเพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ต้นหนึ่งอยู่ปลายซานพอดี เฮือนสมัยก่อนนี่สิมีเฮือนแล้วก็มีซานแดด แล้วก็มีเฮือนไฟออกไปทางข้าง บัดนี้อันเฮือนซานแดดน่ะเพิ่นปลูกบักหุ่งไว้ปลายเฮือนพอดี เด่เอาเลย <laughs> ขึ้นอยู่ซานก็เด่เอาเลย หลายปีเด้มันจั่งตาย จนลืมว่ามันจักปีบุ แต่ว่าจะกินอยู่หลายปีเลย ต้นตรงกลางมันก็สูงขึ้น มีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกกระจายออกอันอยู่หม่องปลายซานพอดี พอเด่ปิดออกมาง่ายนี่ล่ะพี่น้อง มันแตกกิ่งออก แตกกิ่งออกมันก็เป็นหน่วยบัดนี้ มากินแต่อยู่กิ่งมันนั่นล่ะ มันแตกออกก็ โอ้ย ดอก อันต้นแม่มัน ต้นตรงกลางมันก็ขึ้นสูงขนาดขนาดไป กินบ่ได้ มันสูง ขนาดมันสุกยังโลนถิ่ม มันเอาบ่ได้ มันต่อยลงมามันก็แตก ก็เละ พอดีมันออกกิ่งก้านสาขาให้ พอได้กิน ตำซุมื้อเลยเนาะ แต่น้อยๆ ก็ได้ โอ้โห จักสิกินอิหยังเนาะ ไปจนได้คำเว้าว่า คันบักหุ่งบ่เลี้ยงก็สิตายเสี้ยงแต่ดน <laughs> ยายพาว่า มันก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง ก็อายุน้อยๆ อายุ 10 11 12 ปี 11 12 ปี ตำบักหุ่งลวกผัก ลวกผักก็หาเอานำฮั้วนำสวนผัก ผักมัน 5 นาที หั่น ก็เอามาลวกกินได้ยอดมัน แล้วก็ตำลึง ชะอมจั่งซี้ล่ะ อยู่ข้างฮั้วเฮาก็มีเนาะ ผักหอม ผักลำ มีผักลำ มีต้นลำอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างฮั้วเฮือน มันเกิดขึ้นเอาเอง นั่นละ ผักกิน ลวกยอดผักลำ ตำลึง ยอดมะระขี้นก ผักหอมนี่ล่ะ หาเอาข้างฮั้วมาลวก ตำบักหุ่งก็คือแซ่บแซ่บ กินซุมื้อก็แซ่บคือเก่า มันอึดมันอยากเนาะ จักหน่อย มันก็ไปหาแนวกิน ก็ปิ้งเขียดนั่นล่ะ กินกับตำบักหุ่ง หาขี้หลีดขี้รอ ถ้าสมัยยังเป็นเด็กน้อย จิ้งหรีดจิหล่อก็หาง่ายเด้ บ่อึดคือคุมื้อนี้เด้ คุมื้อนี้มันถืกยา ถืกยาฉีดหญ้ามันตาย มันเลยอึด มีแต่ซุมเขาเลี้ยงไว้ จิ้งหรีดธรรมชาตินี่ก็อึด เอ้ยน้อย เอ้ย กลางคืนมาเอาง่าพร้าว เอาก้านพร้าวนะ ไปแก่ ไปแก่นำไฮ่นา ไฮ่นาเขาใกล้ๆ บ้านจั่งซี้ แก่แล้วมันก็กระโดดขึ้นมาได้บัด ตะเกียงไต่เอา เซาะเก็บเอา แซ่บแซ่บเด้อ จิ้งหรีดอันธรรมชาติสมัยก่อน โอ้ย เดี๋ยวกลับคืนไปเป็นสมัยเด็กน้อยอีกเด้ ยังว่าสิอยากกินจิ้งหรีด จิ้งหรีดซุมื้อนี้ซื้อเอา มันก็เขาเลี้ยงเนาะ มันก็มัน มันบ่แม่นธรรมชาตินะ มันบ่นัว มันเลี่ยนๆ ค่ะ แม่เวียงก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ